สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม Mask Rider Ryuki นั่นเองนะฮะใน เกมในเวอร์ชัน พี เอส หนึ่ง นะครับผมนะก็ขออนุญาตมาย้อนวันวานซะหน่อยละกันนะ เนื่องจากว่านะ โอ้โห เห็นฟีดของ Facebook นะฮะ ไม่ใช่สินะ ทั้ง YouTube นะฮะ คือมีริวคิขึ้นมาไง ก็เลยมาเป็นแบบย้อนความทรงจำในวัยเด็กละกันนะสำหรับ Mask Rider ที่ต้องบอกว่าเป็น Mask Rider ตัวหนึ่งที่ผมเองนี่น่าจะติดตามมากที่สุดแล้วนะ ในบรรดา Mask Rider นะครับผมเนาะก็ Mask Rider Ryuki ฮะใครที่แบบว่าดูช่องเก้าการ์ตูนตอนเย็นๆนี่นี่ Mask Rider ตัวนี้แหละนะครับผมเนาะสิบสามไรเดอร์อะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นเกมในเวอร์ชัน พี เอส หนึ่ง นะครับผมนะ ก็ลองหามาเล่นดูนะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรก็รอดูกันได้นะครับผมนะ ใครอยากดูเกมเก่าๆอะไรก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ละกัน ฝากกดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ ถ้าพร้อมลุยกันแล้ว Let's go กันได้เลยครับผม
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มา นี่ฮะ Mask Rider Ryuki นะครับผมนะ นี่ฮะ เปิดเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะ รู้สึกว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะฮะ มันไม่ใช่เวอร์ชันเอ้ยเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ไม่ใช่เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะ โอ้โห น่าจะ โอ้ต้องใช้ความรู้เยอะทีเดียวนะ ในการเล่นเกมนี้นะฮะ นี่อ่ะอ่ะดูกันก่อนว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไรนะฮะ น่าจะเป็นน่าจะมีโหมดเนื้อเรื่องนะฮะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องหรือเปล่านะ นี่ไงมีคันสกิชิโร่มาด้วย น่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะฮะ เหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่าถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะฮะ ก็คือมาเล่นในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องก่อนนะฮะ เพื่อที่จะเรียนรู้นะว่าวิธีการในการเล่นนะครับ มา นี่เราจะเล่น Battle Mode กันเลยดีกว่านะ มีตัวให้เล่นหกตัวด้วยกันนะฮะ มีริวคิ มีไนท์ซีเซอร์ครับผมนะ มีโซดานะครับผม แล้วก็มีไรอา แล้วก็มีไก่นะครับผมนะหกตัวด้วยกัน มาเราจะเล่นเป็นพระเอกเนี่ยแหละริวคิเนี่ย มา มาดูกันดีกว่าว่า Battle Mode จะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะ แมตช์แรกฮะ เจอกับ Rider Farm นะ ก็ Mask Rider Ryuki นะฮะ ก็เป็นซีรีส์ปี สองพันสอง เนาะนะครับผมนะ เท่าที่เท่าที่ดูมานะครับผมนะ รู้สึกว่ามันจะมีที่เป็นในส่วนของซีรีส์นะฮะ ซีรีส์ห้าสิบกว่าตอนมั้งนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของมีสอง movie นะฮะ ก็จะเป็นพวก สิบสาม Rider กับ Final Battle มั้งนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับผมนะ นี่ Rider Farm ฮะ มาสไรเดอร์หงขาวที่เป็นผู้หญิงนะ นี่ ส่วนเราหยิบอาวุธมาแล้ว ยังไง ยังไงจังหวะนี้ฮะ เอาโดนจิ้ม โดนจิ้มหมอฮะ จิ้มจิ้มนี่ มาตีตีตี เอาแล้วฝั่งนู้นบอกเอาอาวุธมาป้องกันบ้าง ยังไง เอาแตกก่อนเลยเฮ้ย โอ้ไรเดอร์ฟาร์มฮะ ชนะไปได้ นี่ ผู้หญิงก็ไม่กลัวหรอกนะ พูดเลย เอ๋จะกระทืบผู้หญิงให้ยับเลยนะ คอยดูเถอะนะ เอายังไง ริวคิฮะ ก็เป็นมาสไรเดอร์ที่ถ้าในยุคความทรงจำของผมนะ จะเป็นไรเดอร์ที่ดูในช่วงแบบช่องเก้าโมเดิร์นไนน์การ์ตูนนะฮะ ช่วงแบบช่วงเย็นๆหน่อยนะ บางทีกลับมาดูไม่ทันมาบ้างแหละนะฮะ ความต่อเนื่องอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ มาใส่ไรเดอร์คิกเลยละกันจังหวะนี้ Final Vento นี่เป็นไงล่ะฮะ มากระโดดฮะ ไรเดอร์คิกซะเลย มา Final Vent ฮะ นี่ลูกถีบมังกรเพลิงป้าบเขาให้ โอ้โห เรียบร้อย ชนะไปฮะ ตาแรกของเรานะ นี่ รู้สึกว่าโหมด battle นี้น่าจะเป็นแบบสู้ไต่ระดับไปเรื่อยๆนะฮะ จนแบบเจอบอสตัวสุดท้ายนะฮะ ก็ต้องรอดูกันว่าบอสตัวสุดท้ายนี่จะเป็นใคร แต่ถ้ามีโอดินมาก่อนนี่ก็น่าจะเป็นโอดิน ถ้าไม่มีโอดินนี่น่าจะเป็นโอดินแหละ แต่ถ้ามีมาก่อนนี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอตัวที่เป็นในส่วนของบอสนี่จะเป็นอะไรนะฮะ มาเจอไรอาฮะ ไรอานี้รู้สึกว่าจะถ้าในซีรีส์นะฮะ จะเป็นเหมือนประมาณแบบช่วยช่วยเหลือพระเอกอะไรประมาณนี้นะฮะ ช่วยเหลือเอาการ์ดเซอร์ไวนะฮะ การ์ดเซอร์ไวการ์ดที่เป็นการ์ดปีกนกอินทรีนะฮะ ที่เป็นลมนะฮะ ให้กับไนท์นั่นเองมา เอามีไอไรเดอร์โอ้ยโดน ไอตัว Evil Diver ฮะ นี่มา เราก็เรียกมังกรมาเหมือนกันฮะ เอามังกรพุ่งชนมันซะเลย แตกฮะ เรียบร้อยไรอา นี่ฮะ ตาเป็นตาแรกนะ เราเอาชนะไปได้ครับผมนะ มาไรอาเหรอฮะ ยังไง รู้สึกว่ามันจะมีฟื้นพลังด้วยมั้งนะเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ในส่วนของถ้าเรียกตัว monster เรียกอะไรพวกนี้มานะ มา มาดูกันดีกว่าฮะ เราเอา โอ้ย เอาแส้มาตีซะเลยเฮ้ย โอ้โห ดาบปิวเลยเฮ้ย มายังไงไรอาเหรอฮะ มา แล้วเอาหยิบ เออ หยิบเกราะมาได้ แต่เอาเกราะมาต่อยต่อยตีตีเนี่ยนะฮะ โอ้ยังไงฮะ มา ตุยตุยตุยอ่ะยังไง ตุย เอาโดนแส้ตีอีกแล้ว เอ้ย จะเอา จะเอากันยังไงเนี่ยฮะ มา เอาแล้วเรียกปลากระเบนมาแล้ว Evil Diver เหรอฮะ นี่ เราก็เรียกมังกรมาได้ไหม เราก็เรียกมังกรมาได้เหมือนกันนะฮะ มาดาร์คไรเดอร์ฮะ นี่ มาเรามี Final Wave แล้วจังหวะนี้เอา Rider Kick ตบเลยไหมฮะยังไงเอา Rider Kick ตบมันเลยก็ได้นะมายังไงซิมาโอ้ยเอามา ใส่เลยละกันฮะ มา Final Wave นะ นี่เป็นไงล่ะ คือชอบดีไซน์ของคืออ่าของตัวสิบสามไรเดอร์นะรู้สึกว่ามันเป็นกาอ่าเป็นความแปลกใหม่ของ มาสค์ไรเดอร์ในยุคนั้นนะฮะ พอรู้สึกว่าไรเดอร์ในยุคแบบ ยุคอ่า ยุคนั้นนะ ก็จะมีแบบถ้าถ้าสองตัวเก่าก็น่าจะเป็นอากิโตะกับคูกะนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะอันนี้จะเป็นไรเดอร์ตัวอ่าไรเดอร์ภาคที่สามนะฮะเอาแล้วโอดินเฮ้ยโอดินมาเลย โอ้โหแล้วบอสจะเป็นตัวไหนวะเนี่ยฮะโอดินออกมาก่อนเนี่ยฮะ ยังไงจังหวะนี้มาโอดินเหรอฮะ อันนี้น่าจะเป็นสนามกีฬานะที่ถ้าในซีรีส์นี้รู้สึกว่าจะทำหยุดเวลามั้งย้อนเวลานะฮะไอ้ให้ไอ้พวกมาสค์ไรเดอร์นี่คือไปจัดการกันมั้งนะโอดินเนี่ย นะอันนี้ถ้าในซีรีส์นะครับผมนะถ้าจำไม่ผิดนะโอดินบอกนี่เรียกเกาะมาบ้างแล้วยังไงจะเอาเกาะมาตีฉันเหรอฮะยังไงฮะตีตีตีเอาเอาแตกเลยเฮ้ยโอดินกากจังวะฮะเฮ้ยเฮ้ยไรเดอร์ เอ้ย ริวคีบอกอะไรไม่คณามือหรอกนะฮะโอดิน โอดินนี่รู้สึกว่าจะเป็นบอสลับเนาะบอสลับที่เป็นในซีรีส์เลยจะเป็นสิบสามไรเดอร์นะแต่ออกมาไม่ไม่กี่ตอนมั้งแล้วก็แตกนะฮะที่เป็นบอสลับที่ค่อนข้างกากอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะสำหรับโอดินนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสิบสามไรเดอร์นี่อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าแตกแตกด้วยหรือเปล่าก็น่าจะแตกอยู่เหมือนกันนะฮะสิบสามไรเดอร์เนี่ย นะมามานี่เออเอาหัวมังกรมาแล้วแล้วปล่อยพลังยังไงเนี่ยไอไอมังกรเนี่ย ฮะเอาแล้วเรียกนกมาแล้วฮะเอ้ยโอ้ย นกฟินิกซ์ฮะ ฟินิกซ์ของโอ้ยแล้วนอนนานซะด้วยสิริวคิโอ้ยโดนต่อย มายังไงจังหวะนี้เราก็เรียกมังกรมาได้เหมือนกันฮะมายังไงเออใส่มังกรลงไปฮะ มายังไงจังหวะนี้ Final Wave ทั้งคู่ยังใช้งานไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ ก็ยังต้องรอต่อไปยังไงริวคิริวคิต่อยต่อยเตะเอามาต่อยต่อยต่อยมาต่อยต่อยศอกฮะมาจะใส่ Final Wave แล้วฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน Final Wave ยังไงเอาใส่ใส่ Final Wave ก่อนเหรอฮะนี่ฮะนี่เราใส่ก่อน รู้สึกว่าเราน่าจะได้ใส่ก่อนนะฮะนี่เป็นไงล่ะ คือเสียบการ์ด <laughs> คือเสียบการ์ดแล้วนะเมื่อกี้นะโอดินฮะแต่ว่าโดน Rider Kick แตกไปซะไปฮะ โอดินเหรอบอสลับเหรอฮะยังไงจังหวะนี้ เฮ้ยชนะปะชนะไปได้นะครับผมเนาะ ก็อย่างที่บอกไปแหละนะไรริวคินะฮะเป็นไรเดอร์ที่ คือคอนเซปต์ของไรเดอร์เป็นไรเดอร์ที่สู้กันเองอะไรประมาณนี้นะฮะคือปกตินี่ไรเดอร์จะต้องแบบสู้กับเหล่าร้ายอะไรประมาณนี้นะแต่ว่ากลายเป็นว่าเป็นไรเดอร์ที่แบบว่าต้องมาสู้กันเองมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็เป็น น่าจะเป็นไรเดอร์ที่แบบว่าเป็นไรเดอร์แรกๆเลยนะที่มีแบบใช้การ์ดนะเพราะหลังจากนั้นนี้จะเป็น อ่าถ้าถ้าต่อมานี้จะเป็นไฟมั้งนะไฟนี่จะเป็นในส่วนของที่เป็นแบบใช้ กดคำสั่งรีโมทนะฮะ เนาะแล้วก็จะเป็นเบลดเบลดนี่ก็จะเป็นแบบพวกไพ่เลยนะฮะสิบสามอะไรนะพวกแจ็คแหม่มคิงอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันนะครับผมเนาะสำหรับไรเดอร์ในความทรงจำของผมเนาะก็ถือว่าเป็นไรเดอร์ที่เอาตรงๆนี่ถือว่า ชื่นชอบสุดแล้วแหละนะฮะริวคินะฮะเพราะว่าหลังจากนั้นนี่คือเอาตรงๆแทบจะไม่ค่อยได้ดูมาสค์ไรเดอร์เท่าไหร่เลยยิ่งช่วงหลังๆนะฮะไรเดอร์ที่ออกมาความรู้สึกคือแบบมันไม่ มันไม่ได้ดูเท่เท่าไหร่มันอาจจะดูแบบเลอะเทอะไปสักหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าถ้าใครชอบอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้แล้วกันพวกไรเดอร์สมัยใหม่นะฮะแต่ถ้าไรเดอร์สมัยเก่าเนี่ยผมว่าริวคินี่เป็นมาสค์ไรเดอร์หนึ่งที่ค่อนข้างเท่ที่สุดแล้วแหละนะฮะแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนนี่คือแบบก็ชื่นชอบแหละนะมาสค์ไรเดอร์ริวคินะมาไรเดอร์คิกใส่ไนท์ฮะเพื่อนรักก็ไม่กลัวหรอกนะนี่อุ้ยยังไม่แตกฮะ ยังไม่แตกยังไม่แตกไหนบอกมาใส่ไฟนอลเวนคืนบ้างแล้วกันมานี่ มาไฟนอลเวนโต นี่เรามี รู้สึกว่าฮะให้กดปุ่มคำสั่ง X กดปุ่มคำสั่งอะไรพวกนี้เพื่อที่จะฟื้นฟูหลอดเลือดได้นะฮะ มาเราอาจหมดเวลาฮะเราชนะไปได้ในตาแรกนะ เฮ้ยมามาดูกันต่อดีกว่าเจอกับไนท์นะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนรักที่ต่อสู้กันมานะ ที่จะหยุดความอะไรนะหยุดสิบสามไรเดอร์ หยุดอะไรนะหยุดอ่าความชั่วร้ายอะไรประมาณนี้นะสำหรับไนท์นะ เป็นหนึ่งในสองตัวนะครับผมนะพระเอกนะ คือไนท์นี่คือเป็นมาสค์ไรเดอร์ค้างคาวเนาะนี่เอาโดนโดนแยกร่างฮะโดนแยกร่างโอ้ยโดนแยกร่างมาตีเฉยเลยอะไรวะเนี่ย มายังไงตุยเอาเตะโดนจามเอ้ยเอ้ยยังไงยังไง คือมาสค์ไรเดอร์โอ้ยไนท์ไนท์มันโหดจังวะฮะยังไงเอานี่ใช้ผ้าคลุมเหรอเราก็มีเกราะเหมือนกันนะเอ้ยเอาเอาเกราะมาต่อยกับเขาเนี่ยนะฮะโอ้โหเกม นี่ฮะมายังไง อ๋อบอกไว้ก่อนนะฮะเกมนี้นี่เป็นเวอร์ชั่น พี หนึ่งนะฮะ ที่แบบว่าใครที่แบบว่าอยากเล่นนะครับผมเคยทำคลิปสอนโหลดเกมนะฮะในส่วนของนะ พี หนึ่ง พี สอง นะครับ พี เอส พี อะไรพวกนี้มาแล้วนะก็ลอง ไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์นะครับผมในส่วนของ description หรือว่าในส่วนของช่องคอมเมนต์เอาละกันนะครับผมนะ มายังไงจังหวะนี้ริวคิมันจะหมดเวลาแล้วโอ้โห นี่เราไม่ทำร้ายเพื่อนรักนะเข้าใจเปล่าเราปล่อยให้หมดเวลากันไปเลยนะ นี่ฮะ นี่เป็นไรเดอร์ตัวแรกที่เราไม่ฆ่านะ นี่ครับผมนะไนท์ฮะ เอา ริวคินะ เอาชนะไนท์ไปได้นะครับผมนะ มากี่ด่านแล้วเนี่ยสามแล้วมั้งเนี่ยสามหรือสี่น่าจะสี่แล้วนะ นี่ฮะ stage ที่ห้าแล้วครับผมนะ เจอกับใครนี่โอ้ยเจอกับ Emperor ฮะ ไอ้มนุษย์แพะ เอ้ยมนุษย์แพะเหรอฮะ ยังไงจังหวะนี้ โอ้ย คือ สิบสามไรเดอร์ก็จะมีสัตว์ประหลาดที่เป็นตัวที่เป็นแบบว่านะ ตัวควบคุมของมันเองอะไรประมาณนี้นะฮะ อย่างริวคีก็จะเป็นมังกรใช่ไหมส่วน Emperor นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวแพะนะฮะ กิงกาเซล แพะกิ้งก่าไอ้น่าจะเป็นแพะแหละนะฮะ โอ้ยตีแรงจังวะเฮ้ย โอ้โห แพะนี่มันตีแรงเหลือเกินมานี่ คือไรเดอร์แต่ละตัวมันก็มีความเท่เป็นของตัวเองของมันนะฮะ เพียงแต่ว่าบางทีนี่คือการมีพวกไรเดอร์เยอะๆนี่คือบทมันไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่นะฮะ อย่างซีเซอร์ออกมาสองตอนก็แตกแล้ว แตกด้วยน้ำมือของสัตว์ประหลาดของตัวเองซะด้วยนะ ส่วนใน Emperor นี่ออกมาไม่นานเท่าไหร่มั้งนะฮะ ออกมาก็รู้สึกว่า เรียกว่าอย่างไรดีล่ะ คือออกมาก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรมากมายเท่าไหร่นะ แถมโดน แถมโดน Rider Kick ของโอจามั้งนะฮะ แล้วก็ท่าไม้ตายของไทเกอร์มั้งฮะ นะทำลายจนตายนะครับผมนะ มาใส่ Final Wave เลยละกันจังหวะนี้ไม่ต้องพูดเยอะแล้วมา Rider Kick ซะหน่อยละกันจังหวะนี้มา มาใส่เลยละกันฮะ มา Rider Kick นี่ป้าบเขาให้เรียบร้อย Emperor แต่ว่า Emperor ยังไม่ตายนะ ตาแรกเท่านั้นเอง มา stage สองฮะ มา ยังไง จังหวะนี้ โอ้ย โดนมา เอ้ย เอาเป็นอะไรนี่เขา เขาแพ้ฮะ มา เราก็เรียกดาบมาเหมือนกัน คือความเป็นไรเดอร์เนาะ มา เอาแล้วยังไงเรียกแพะของมันมาอีกครั้งหนึ่งโอ้ย ตีแรงซะด้วย คือแพะมันตีแรงซะเหลือเกินนะเนี่ย อุตส่าห์แบบว่าเราเรียกว่ายังไงนะ เราแบบว่า พยายามฮิวเลือดแล้วนะเมื่อสักครู่นี้ฮะ แต่ว่ายัง โอ้ยังตีแรงนี่ได้อยู่นะสำหรับกิงกาเซล มาโอ้ยโดนตวัดขาร่วงอีกแล้วอ้าวโดนโอ้ยโอ้ยเป็นลูกถีบฮะ ลูกถีบขาคู่นะ โอ้ยไอตัวนี้นี่มันใช้ เรียกว่ายังไงดีอะมา มาเราเอามังกรมาสู้บ้างละกันฮะนี่ มายังไงจังหวะนี้ฮะ โอ้ยกิงกับไอเอ็มเพอเรอร์นี่รู้สึกว่าน่าจะเก่งอยู่พอตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มายังไงโอ้ย uppercut ไปเลย มาตุยเตะอ่าเอาโดนโอ้ยลูกถีบขาคู่อีกแล้ว โอ้ยกิงกาเซลไอในส่วนของเอ็มเพอเรอร์มันเก่งจังวะฮะ โอ้ยเหลือสิบสี่วิแล้วรู้สึกว่าหลอดเลือดเรานี่จะโอ้ยสู้ไม่ได้เลยแฮะยังไง สงสัยต้องมีนัดตัดสินฮะดูจากทรงแล้วเนี่ยโอ้หลอดหลอดเลือดไม่ลดเลยเว้ยเฮ้ยมายังไงเอาหมัดมา แล้วแล้วจะปล่อยพลังยังไงเนี่ย เออปกตินี่ไอหมัดมังกรนี่มันจะเป็นหมัดที่ปล่อยลูกไฟนะฮะแต่ว่ากดยังไงกดไม่เป็น นะโอ้ยมาตาสุดท้ายครับผมนะยังไงจังหวะนี้ตุ้ยอ้าว มา Emperor Emperor บอกขอหยิบอาวุธก่อนได้ป้าฮะยังไงจังหวะนี้ไม่ไม่เราไม่ให้ใช้อาวุธทั้งนั้นแหละ นี่ต้องมีแบบช่วงที่เป็นแบบว่าช่วงที่ ไม่ไม่ใช่ combo มั้งนะฮะมันถึงจะสามารถใส่การ์ดได้อะไรประมาณนี้นะฮะ มายังไงมานี่ตุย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 เออต่อยมาเรียกเกราะมาแล้ว เกราะมานี่เอาเกราะมาต่อยนะฮะไม่ได้เอามากันอะไรทั้งนั้นแหละ เออก็ไม่รู้มัน buff damage อะไรแปลกๆก็เปล่านะสำหรับเกราะอะไรพวกนี้นะฮะ มายังไง ยังไงยังไงฮะยังไง Emperor ยังไงสิเอาโดนตวัดขาคู่เหรออ้าวมาตุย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 ต่อยนี่เป็นไงล่ะเอาเกราะมาต่อยด้วยมาเอาหมัดมังกรมาต่อจังหวะนี้ยังไง เฮ้ยอยากปล่อยไออยากปล่อยพลังเพลิงฮะปล่อยไม่เป็นปะโถเอ้ย มาสงสัยต้องเรียกมังกรมาช่วยแล้วโอ้โหโดนเตะทีเดียวร่วงไปเลยฮะไอหมัดมังกรนี่ฮะ ยังไงเราเรียกมาเลยละกันฮะดาร์คไรเดอร์ ปาบเขาให้นี่เอามังกรมาจัดการฮะมา Final Wave ปิดฉากไปเลยละกันฮะ ให้มันตายตายไปซะไป คือริวคีนี่ถ้าในซีรีส์นี่คือพยายามที่จะปกป้องทุกไรเดอร์แหละนะฮะไม่ให้แบบว่าไม่ให้มาสู้กันเองนะฮะ คือพยายามที่จะสู้กับสัตว์ประหลาดซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ คือแทบจะไม่ค่อยสู้กันเองกับไรเดอร์ตัวอื่นเลยนะฮะจนกระทั่งแบบว่าช่วงท้ายๆละมั้งนะฮะ ก็มาสู้กับโอดิน มาสู้กับสัตว์ประหลาดจน ตายเนาะแล้วก็จะเป็นไนท์เนี่ยแหละนะฮะที่สู้กับโอดินในช็อตสุดท้ายนะครับผมเนาะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นไนท์น่าจะขอว่า คือใครชนะใน ส่วนของเอ่อใครชนะใน ส่วนของไรเดอร์นี่คือมันจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าขอพรได้อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งตอนนั้นนี่น่าจะเป็นแบบขอ reset เลยนะขอ reset เลยว่านะให้โลกกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนที่จะเป็นนะให้กลับมา ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ให้แบบว่าเรียกว่าอย่างไรดีล่ะ คือเหมือนประมาณแบบว่าไม่ให้ไอ้เรื่องเนี้ยเกิดขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะฮะ โอ้เจอโซดาด้วยไอ้นี่ไอ้นี่วิถีไกลซะด้วยจะโจมตีเข้าไปยังไง แล้วมันยิงปืนได้ยังไงวะเนี่ยส่วนเรานี่โอ้ทำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยโอ้โหเรียกเกราะมาอีกอ่ะยังไงเอาเกราะมาต่อยเหรอฮะ ปืนก็มีเยอะด้วยฮะโอ้โหโดนยิงอีกอือหือ แล้วถ้าเราเล่นเองนี่เราจะกดยังไงนี่ไอ้ยิงปืนเนี่ยฮะมาเรียกมาอีกครั้งหนึ่งแมกนากิงก้าฮะโอ้โห นี่ฮะมังโอ้ยยิง แล้วโอ้ยโดนถล่มยับเลยเว้ยเฮ้ย มาเราก็เรียกมังกรของเรามาบ้างแล้วกันฮะเออนี่เอามังกรมาพ่นไฟใส่ฮะ แต่ว่าเราจะเข้าถึงมันยังไงวะเนี่ยโอ้ยนี่ก็ยิงจังเลยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโซดาแน่จริงนายก็สู้กันตัวตัวสิว่าฮะไอ้คิตาโอกะเหรอฮะนี่ทนาย เฮ้ยมาตาแรกฮะเราก็ชนะไปแบบเฉือนเฉือนเฉือนละกันนะเมื่อสักครู่นี้ฮะ ไอ้นี่ก็จะยิงอยู่อย่างเดียวเลยมาเออเอาปืนมาฮะ มาเราก็หยิบดาบมาบ้างแล้วกันฮะ มาปืนเหรอปืนเจอดาบหน่อยเป็นไงฮะ <laughs> จริงๆนี่ปืนน่าจะชนะดาบนะฮะแต่ว่าดาบของเรานี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงเออเอามาฝั่งโน้นเอาปืนปืนแบกบ่ามาแล้วยังไงโอ้ยยิงหลบได้เว้ย เหมือนหลบได้นะเมื่อกี้นะมายังไงโอ้ยโดนเอา เอาปืนมากระแทกใส่หัวเลยเฮ้ย มา เหมือนจะมีช็อตฮาๆอยู่นะระหว่างริวคิกับโซด้านะฮะที่ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดเลยเหมือนโซด้านี่คือ ใช้งาน มือไม่ได้มั้งฮะแขนมีปัญหาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใส่การ์ดใส่อะไรไม่ได้นะ ริวคิก็เลยแบบอ่ะเอาการ์ดเอาการ์ดมึงมาเดี๋ยวกูใส่ให้นะแต่ว่าอาวงอาวุธอะไรก็คือไปตกอยู่กับโซด้าหมดนะฮะ ก็เป็นฉากฮาๆฉากหนึ่งดีเหมือนกันนะสำหรับในส่วนของโซด้ากับริวคินะฮะ มายังไงจังหวะนี้ฮะริวคิบอกมาเรียกมังกรมาบ้างละกันป้าบเขาให้เอ้ยมามี Final Wave แล้วมาใส่เลยละกัน Final Wave ฮะ ก็จริงๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้การ์ดหมดทุกใบก็ได้มั้งนะฮะนี่ เราก็สามารถใส่ Final Wave ได้นี่ลูกถีบพลังเพลิงนี่เป็นไงล่ะแตกไปซะ เอ้ยคิตาโอกะก็ไม่กลัวหรอกพูดเลย เหลือกี่ด่านเนี่ย เออเหลือกี่ด่านครับเนี่ยนะมันถึงจะชนะกันเนี่ย นะ ตอนนี้ stage ที่เท่าไหร่น่าจะ stage ที่เจ็ดแล้วนะ นี่ฮะ stage เจ็ดแล้วเจอกับใครเนี่ย มาเจอกับโอ้ยซีเซอร์ นี่ไอไรเดอร์ไรเดอร์อนาถฮะพูดเลย คือความเท่มันก็เท่อยู่แหละแต่ บทค่อนข้างอนาถมากๆเลยนะในส่วนของซีเซอร์นะฮะ คือโดน ท่าไม่ตายของไนท์นะฮะโจมตีจนตลับการ์ดแตกนะฮะตลับการ์ดแตกไม่ว่าก็โดนกินอีกต่างหากด้วย monster ของตัวเองนะฮะโอ้โหอนาถแท้จริงๆนะสำหรับซีเซอร์มามีอาวุธเหรอฮะเนี่ยเราก็เรียกเกราะมังกรมาเหมือนกันฮะแกมีเกราะฉันก็มีเกราะเว้ยเฮ้ยมาเอาเกราะมาตีกัน เออแล้วยังไงจังหวะนี้เรียกโวแคนเซอร์มาฮะไอ้ monster ปู มาเรา buff พลังแล้ว โอ้ยโดนกระแทกฮะ ดูดิขนาดโดนกระแทกรู้สึกว่าโดนโดนกระแทกไปหน่อยเดียวเท่านั้นเองนะฮะ มายังไง มา ซีเซอร์เหรอฮะ มาเรียกหมัดมังกรเพลิงมาแล้ว แต่ว่าเราจะปล่อยยังไงก่อน เออ เราปล่อยไม่ได้เราก็เอาดาร์คไรเดอร์มาตีซะเลยนี่ฮะ มาตีกันบ้ามายังไง โอ้ย มา ซีเซอร์ฮะ ออกมาก็สองสามตอนเท่านั้นเองนะ เอไรเดอร์อนาถมานี่โหถ้าชนะมันไม่ได้นี่เราอนาถกว่าแน่นอนฮะ ดูจากทรงแล้วเนี่ยฮะ โอ้โห มา finisher ก็ ไอ้ Final เวนยังไม่มาเลย อ่ะ จบฮะ จบเวลาไปก่อน เฮ้ยริวคีบอกอะไรวะโหช่วงนี้เหมือนตาแรกยังชนะไม่ได้เลย มายังไงซีเซอร์ซีเซอร์เยื้องเยื้องยุดฉุดกระชากเยื้องยุดฉุดกระชาก รู้สึกว่ากดสามารถสลับการ์ดได้นะฮะนะเมื่อสักครู่นี้กดสลับการ์ดรัวๆเลย มา แต่ว่า Final Wave เราจะยังไม่สามารถใช้งานได้ในช่วงแรกๆนะฮะ เราจะสามารถใช้ได้แค่แบบช่วงที่เรา buff จนถึงขั้นหนึ่งแล้วนะครับผมเนาะมันถึงจะใช้ Final Wave ได้นะฮะ มาโวแคนเซอร์บอกอยากกินคนเว้ยนะหืมกินคนเหรอฮะ ยังไงตุยตุยตุยต่อยนี่ฮะซีเซอร์เหรอฮะ ซีเซอร์นู่นไปเลยนะ ร้านสเต็กชื่อดังนะฮะ อันนั้นซิสเลอร์เอ้ย มาคนละมุก ยังไงสิริวคีบอกเล่นมุกอะไรเนี่ยฮะ มาเตะเตะต่อยต่อยต่อยมาเอาเรียกดาร์คไรเดอร์มาเลยละกันฮะ เออดาร์คไรเดอร์นะ ไม่ใช่ดาร์คไรเดอร์ นะ คือถ้าข้อมูลข้อมูลผิดอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยละกันนะฮะ ความจริงนี่คือเป็นความทรงจำในวัยเก่าๆวัยเด็กๆแค่นั้นเองนะฮะ บางทีอาจจะเรียก monster ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ยังไงก็ขออภัยด้วยละกัน รู้สึกว่ามันจะมีพวกที่แบบว่ามีคนที่ทำแบบว่าอะไรนะข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับผมเกี่ยวกับ Mask Rider Ryuki นะ ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผมนะ เป็นคลิปเป็นอะไรพวกนี้นะ มา Rider Kick เลยละกัน ป้าพอให้ฮะซีสเตอร์ซีสเลอร์ไปเรียบร้อยฮะ นี่ไปกินสเต็กสไปฮะ โอ้โห stage สุดท้ายยังเนี่ย โอ้เมื่อไหร่จะจบฮะ รู้สึกว่าการสู้นี่มันช่างยาวนานซะเหลือเกินนะ มา stage สุดท้ายยังเนี่ย มาอ๋อ final stage ฮะ นี่ด่านสุดท้าย โอ้โห เจอกับโอจาฮะ นี่ไอ ชื่ออะไรวะ นะไอ นักโทษอะนักโทษแหกคุกนะฮะ คนนี้เนี่ยจำชื่อไม่ได้เท่าไหร่นะ แต่ว่ามา มาดูกันดีกว่าฮะ รู้สึกว่ามีไอถ้าช่วงแบบช่วง ใหม่ๆนี่อ่าเหมือนจะมีเห็นว่าโอจานี่มีร่างเซอร์ไวด้วยนะ เออ แต่ก็เท่ดีเหมือนกันนะ ที่เป็นอารมณ์ประมาณแบบ ใส่เกราะสีทองทองมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ โอจา แต่ความเท่มันเท่อยู่แต่ monster ที่เอามารวมตัวกันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเท่ซะเลยนะฮะ อันนี้โอจานี่น่าจะเอา monster ของไกแล้วก็ไรอาร์มนะมารวมกันนะฮะ นี่มันเรียกเลย โอ้ยมาแล้ว โอ้ยไอตัวนี้ตัวรวมร่าง โอ้ยโดนโดนพริษเต็มเต็มเลยเฮ้ย เราไม่มีการ์ด survive บ้างเหรอฮะหรือว่าเราต้องเล่นโหมดเนื้อเรื่องก่อนถึงจะมีการ์ด survive เนี่ยฮะ ยังไงจังหวะนี้มา เออ เอาหมัดเพลิงมา <laughs> นี่นี่กดยับยับเลยนะเนี่ย เออ เอามังกรกระแทกใส่มา มา เรามี Final Wave แล้ว เฮ้ย โอจางั้นเด้อฮะยังไง เรายังไม่อยากใช้ Final Wave ตอนนี้ฮะ หรือว่าใช้เลยดี <laughs> ใช้เลยดีกว่าฮะมา ถึงแม้ว่าจะเป็นตาแรกก็จริง แต่ว่าอยากตืบฮะ ตืบโอจาให้ยับคาเท้าเนี่ยแหละฮะ มา Rider Kick ป้าบเขาให้ฮะ เรียบร้อยโอจาแตกไปก่อนเลยนี่ เฮ้ยหมูหมูว่า easy ฮะ คือการมาของโอจาในซีรีส์นี่คือเหมือนจะทำให้แบบว่าการเจอกันของไรเดอร์คือแบบมันมากยิ่งขึ้นนะฮะ เพราะโอจานี่คือจะชอบต่อสู้ความโรคจิตอะไรของเขาอยู่แล้วนะฮะ ในซีรีส์เนาะ แต่ว่าถ้าเป็น สิบสามไรเดอร์นี่ถ้าจำไม่ผิดเลย สิบสามไรเดอร์นี่ก็ก็ตายช้าอยู่เหมือนกันนะสำหรับในส่วนของโอจานะฮะ แต่ถ้าเป็นภาคที่เป็นภาค Final Battle มั้งที่มีริวงะด้วยนะฮะ รู้สึกว่าอันนั้นอ่ะคือตายอนาถจริงนะฮะ คือ monster ที่รวมตัวกันสามตัวนะฮะ โดน Rider Kick ของทางด้านของริวงะมั้งนะฮะ จนตายนะฮะ แล้วโอจานี่ก็จะกลายเป็นแบบร่างร่างแรกๆที่เหมือนคล้ายๆริวคิอ่ะไอตัวสีออกเทาๆหน่อยนะฮะ คือร่างที่มันไม่มี monster นะเป็นผู้ควบคุมแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็โดนจิ้มการ์ดโดยมาสไรเดอร์ฟาร์มนะฮะ ตายนะ ในส่วนของโอจานะฮะ ถ้าเป็นภาคที่เป็นภาค movie นะครับผม มาแต่ว่าในซีรีส์นี้ก็ถือว่าเก่งอยู่พอควรอยู่เหมือนกันนะ เสียดายฮะตอนจบของแกจริงๆเลยคือเหมือนประมาณแบบว่านะสู้กับโซดาจนโซดามารู้อ่ามารู้ทีหลังนะฮะว่าไอโซดาที่เอามานี่ไม่ใช่คิตาโอกะนะฮะ ก็เลยไปให้ตำรวจยิงตายซะอย่างนั้นนะสำหรับโอจาฮะ มาหมดเวลาแล้วใช่ไหมเอา Rider Kick ไปกินซะไปฮะนี่เรียบร้อย นี่ฮะชนะไปได้ในตานี้นะครับผมเนาะ โอ้เรียบร้อยฮะริวคิฮะ Battle Mode เคลียร์เรียบร้อยนะฮะ แล้วจะมีอะไรหรือเปล่าอ่ะมี End Credit ฮะริวคิ นะ โอ้จบ จบเรียบร้อยฮะสำหรับนะในส่วนของ Battle Mode นะนี่ครับผมนะ นี่อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของ End Credit นะฮะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ น่าจะไม่มีอะไรนะ นะอ่ะได้แต้มมาฮะเอาแต้มไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย นะแล้วก็ปลดล็อกฮะ Mask Rider Farm นี่ น่าจะเป็นการปลดล็อกนะ นะครับผมนะโอเคประมาณนี้ละกันสำหรับ Mask Rider Ryuki นะครับในเวอร์ชัน พี เอส หนึ่ง นะฮะก็มาย้อนความทรงจำในวัยเด็กๆสำหรับ Mask Rider ตัวนี้กันนะครับผมเนาะนี่อ่ะเราได้ตัวปลดล็อกมาแล้วเป็น Mask Rider Farm นะฮะ ส่วนตัวอื่นนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าน่าจะต้องเล่นโหมดเนื้อเรื่องเพื่อปลดล็อกหรือเปล่านะเออเดี๋ยวไว้วันหลังๆค่อยมานั่งเล่นแล้วกันนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบซีรีส์นะครับเกมนี้นะฝากกดติดตามฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรมารอดูรอติดตามกันนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าของริวคีนี่อาจจะมานั่งเล่นเนื้อเรื่องนะครับผมนะซึ่งจะเป็นอย่างไรก็รอดูกันละกันนะครับผมนะไปแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ